โอเคครับก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Royal Casino กันนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา หาอะไรเล่นกันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็มีงบอยู่ที่ 42M นะครับ คือตั้งใจวันนี้ว่าจะเล่น 007 แล้วเนี่ยนะครับว่าจะเล่น 007 นี่แหละ นะครับก็ ไม่มีสูตรนะวันนี้ก็ลองเล่นมั่วๆกันดูนะครับว่า ถ้าเราเล่นมั่วมันจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเข้าห้องมืออาชีพด้วยกันนะครับ จัดไปเลยนะครับผมใครเข้ามาฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่มีชิปเล่นก็สามารถเอาโค้ดผมไปใส่นะครับแล้วก็จะได้รับ 100,000 ชิปไปทำทุนเนาะ นะครับเดี๋ยววันนี้เล่นกันเบสละล้านไปเลยแล้วกันนะครับคือ มันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับถ้ามันเข้าเนี่ยมันแตกหนักนะครับเราเบสแบบ1 ล้านอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเราเสียเรา คือหนักเหมือนกันนะครับมันมีความเสี่ยงอยู่2อย่างได้หนักเสียหนักอะไรอย่างนี้นะครับเรามาแบบมาลุ้นกันวันนี้นะครับ ลุยเลย นะครับผมจะไม่ทำการกดให้มันไวนะ ก็คือจะ อุ้ยเดลา2ก็คือจะ ปล่อยไปเลยแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ขอแค่ไว้มาตรงกลางนะครับก็คือน่าจะ เลิกได้เลยนะครับ ถ้าไว้มากลางนะ โอ้โหไม่มากลางวะ เดี๋ยวเราตั้งงบไว้ตั้งชิปไว้ผมถ้าเหลือ 30M เมื่อไหร่ผมเลิกนะครับถ้าไม่เข้านะ แต่ถ้าเข้าก็ต่อนะครับ 1.6 ล้าน โอ้4 ล้านครับ ข้อดีของเบสละล้านก็คือมันก็ยังได้ทบอยู่นะครับสมมติเราไม่ได้พวก วายพวกอะไรเนี่ยเรายังได้พวกอย่างอื่นทบได้อยู่นะ ข้อดีนะครับข้อดีเนี่ยนะครับ800,000มันเราเสียมันเราเบสไปแค่200,000อะไรเงี้ยนะครับ ได้ปืนนะ 1.6 ล้านนะครับ ก็มันจะทบกันอยู่นะครับเราจะไม่ได้ไม่เสียมากมายนะครับ มาเราแบบไม่ได้ไม่เสียอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้ยไม่เข้าเลยวะ 1.2 ล้าน โอ้วาย3.6 ล้าน ทำไมไม่มาตรงกลางวะ อยากให้มาตรงกลางมากเลยอะ 1.2 ล้าน คือผมอยากให้มาตรงกลางมากเลยครับ จะเป็นอะไรที่ ดีมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไม่มากลางวะ 2,200,000ครับได้อยู่ครับผม อึ๊บ มาลายผิดเฉยปืน เอ้ย scatter เอ้ยอะไรเข้ามาโอ้ยมาบังผม ตอนนี้ ชิปรถไวจัดอะครับทุกคน ตอนนี้ชิปผมแบบรถโคตรไวอะ2,400,000เฮ้ยมาเถอะขอร้องละ โอ้โหไม่เข้า คือไวไม่เข้าเลยครับตอนนี้2,600,000คือดูนี่มันเข้าตรงกลางมากเลยนะครับแต่แบบ ไม่เข้าวีแววเลย มาครั้งสุดท้ายมาครับผม ไม่เข้าครับเปลี่ยนเกมนะครับ โอ้ย ขอไปเกมนี้แล้วกันไป ขอเล่น200,000นะครับ คือแบบไปเสีย07หนักเลยครับคือผมบอกแล้วว่า007เนี่ยถ้าได้คือได้หนักแต่ถ้าเสียก็เสียหนักเหมือนกันนะครับ คือมันเป็นเกมที่ ค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับไม่เหมาะกับการที่เรามีชิปน้อยๆแล้วไปเล่นนะผมบอกไว้ก่อนนะครับ คือเสียหนักนะครับแต่ถ้าได้ก็ได้หนักเหมือนกันนะ007อะครับ ขอ300,000ไปเลย มาขอวายเกมนี้ก่อนสักตาสองตาไป เกมนี้เป็นเกมที่ผมชอบเกมหนึ่งนะ ผมบอกเลยนะครับผมได้เกมนี้ไปเยอะมากนะครับ แล้วก็เสียเยอะด้วย แค่รอวายมาก็ผมก็พอใจแล้วเนี่ย นะครับ จะมาหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้900,000 จะมาไหมเนี่ย โอ้โห วันนี้เป็นวันที่แบบค่อนข้างจะ หนักมากกว่านี้ ไม่เข้าข้างผมเลยวะ
มีเงินอยากจะทำอะไรก็ได้
วัน
มีเงินอยากจะทำอะไรก็ได้
นี้เกลือมาก โ
มีเงินอยากจะทำอะไรก็ได้
อ้วันนี้มันเกลือมากเลย วายไม่เข้าเลยเหรอวะ แต่ถ้าเหลือ25 ล้านไม่เข้าผมเปลี่ยนเกมละ นะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย scatter มา โอ้ คือแบบผมเมื่อกี้ผมเกือบจะกดออกแล้วอะเมื่อกี้ผมบอกเลยนะ คือผมเกือบไปกดออกแล้วอะ มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ โอ้โหมาแบบนี้คือผมว่าไม่น่าเกิน2 ล้านวะ คือแม่งมาแบบนี้แล้วอะแล้วแม่งดูลายดิ เท่าไหร่ครับ2 ล้าน 3มันชอบมาตอนท้ายแบบนี้แหละ เท่าไหร่2 ล้าน 4 2 ล้าน 3ได้มาเท่าไหร่ครับ8 ล้าน 9นะ โอเคครับ ก็ได้มานะครับ เท่าไหร่นะ8 ล้าน 9ป่ะ ก็ยังขาดทุนอยู่นะวันนี้คือแบบ <laughs> เสียไปจาก42ใช่ไหมครับก็ยังขาดทุนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเล่นแปะเก่านะสักตาหนึ่งแล้วกันนะ ยังขาดทุนอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่ได้กำไรเลย นะครับขอจัดไปที่200,000 ก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยมาเด้ มาเด้ มาเด้ โอ้โหไม่เข้า เดี๋ยวตั้งงบไว้ให้เหลือสัก 30M แล้วกันนะถ้าไม่เข้านะ หยุดไม่เข้าอีก โอ้โห จะเข้าไหมมาดิ ไม่เข้า ดูดิเดี๋ยวมาเล่นดิจะเข้าไหมเข้าทีอะ กว่าจะเข้า เอ็กวินครับเท่าไหรครับ2ป่ะ10สวย ตัวคูณนะครับ 900,000 คูณ10จะเท่าไหร่ครับผม10 ล้าน9 ล้าน 9เฮ้ย ตอนนี้ผมได้คืนละนะครับตอนนี้ผมได้ ทุนคืนแล้วครับ4 ล้าน 2นะครับ ได้ทุนคืนแล้วครับผม อ๋อโล่งใจวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราเล่น เศษให้หมดเลยด้วยกันนะ ขอเล่นเศษให้หมดเลย นะครับ ปั๊บเอามาเฉยว่ะ เฮ้ยขอเอ็กวินมาเมื่อกี้ดิวะสักคูณ50อะไรเงี้ย โอ้ไอ้นี่แหละไม่ค่อยชอบเลยนะ คือแม่งไม่ว่าจะได้ คือไม่ว่าจะได้50ครั้งหรือได้อะไรนะครับมันก็ได้แค่3ครั้งนะครับ นะคือไม่ว่าเราจะได้50ครั้งหรือ100ครั้ง1,000ครั้ง ก็เท่ากับ3นะ อันนี้คือเป็น อยากให้เขาแก้มากเลยอยากให้มันเป็นตามจริงนะครับ2 ล้าน 2โอเค ก็ยังได้กำไรอยู่นะ ปั่นต่อครับ เฮ้ยมาดิ มาดิ หยุดไม่เข้านะ ขอจัดไปตาละ300,000มาเลย นะ มา โหไม่เข้านะ ปั๊บ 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 ไม่เข้า ปั๊บ ไม่เข้า ไม่เข้า มาหน่อยดี มาดี มาดี อ่ะให้เหลือ40แล้วกันวันนี้ 40M นะครับเอ้าเข้าเฉย ขอคูณอะขอคูณอะ ขออย่าได้สีเขียวเหอะเฮ้ย สวย10สวย มาครับผมเท่าไหร่ครับ 80,000 คูณ10นะครับ จะได้เท่าไหร่ครับผมไม่น่าเกิน10 ล้าน9 ล้าน 2นะครับเฮ้ย900,000 900,000เองโอ้ย รู้สึกรันทดชีวิตเหลือเกิน สาเบ็ดตั้ง300,000นะครับ ขอไป100,000ไป4 ครั้ง 2 3โอเค ครั้งสุดท้ายครับผม โอเควันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนดีกว่า นะครับ ก็เกือบจะไม่รอดแล้ววันนี้นะครับดีนะมาได้ทุนคืนเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ยังวันนี้นะครับมาเล่นกันสนุกสนุกนะครับก็มีการตึงเครียดนิดนึงนะครับผม ก็ยังไม่เรายังไม่เสียทุนอะไรเท่าไหร่นะครับเสียไปแค่ล้านเดียวไม่เป็นไร นะครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้มาเล่นกันสนุกสนุก นะ โอเค นะครับขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับก็ ใครที่อยากจะลองเล่นก็ลองมาเล่นได้นะครับอยากลองมาปั่นสล็อตนะครับกับเกม Royal Casino นะครับเป็นเกมสำหรับการหารายได้นะสามารถเอาชิปไปขายได้นะครับผม ก็ตอนนี้ผมเหลืออยู่แค่ 41M นะครับก็ถ้าไปขายก็คือ 4,000 บาท นะครับก็ สามารถขายได้เหมือนกันนะครับผมโอเควันนี้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับขอบคุณรับชมสวัสดี see you again บ๊ายบายครับ